สวัสดี FC ลุงป้าด้วยครับ นะวันนี้ไม่มีอะไรมากมายคลิป อยากพูดสักนิดนึงครับ นะ วันนี้ก็ไปเลี้ยง <coughs> ลุงป้าครับไปเลี้ยงเด็กนักเรียนพวกยูทูบเบอร์ หลายๆท่าน นะ ผมก็ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี พี่วลี นะอีกท่านหนึ่งก็ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เรวดีลาวดี กับ คุณแอนสามท่าน คุณแอนก็เกิด22วลีเกิด21สองท่านนี้ ที่เป็นเจ้าภาพไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กโอ้เห็นแล้วภูมิใจดีใจมากครับ มีขนมเค้ก ก๋วยเตี๋ยว โอ้ เห็นแล้วปลื้มครับ นะ ขอ ให้พี่สองท่านนี้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา นะผมอยู่ทางนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับ นะ ไม่เคยเห็นหน้ากันก็ ดีน่าใจหายครับ เด็กได้อิ่ม เป็นบุญมากมายเลยครับเลี้ยงเด็ก ตั้งอนุบาลถึงป.6 ผมเห็นแล้วปลื้มแล้วครับ ขอให้พี่วลี <coughs> นะ ทำสิ่งใดก็ให้สมใจ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป ตลอดปีตลอดไป นะ ทำอะไรขอเจริญรุ่งเรือง อายุยังน้อย แค่48เอง ผมอายุ มากกว่าก็ เนี่ยค้าขายก็ยังไม่รวย พูดกันตรงๆมันขายไม่ดีฮะตอนนี้เศรษฐกิจแย่ นี่นะครับ FC เดี๋ยวมาดูกันฝนก็ตก ได้เวลาก็ตกแล้วครับ น้ำซุปก็ตั้งเด้งเนี่ยครับ FC เอ้ยดูแล้วกัน 5 โมงกว่าฝนตกแล้ว ตกวันนี้ก็ยังพอส่งได้ครับ เปียกก็คือเปียก กลับมาก็เปลี่ยนชุดหนาว อันนี้ก็ภูมิใจลุงพลป้าแตนด้วยโอ้เป็นสะพานบุญ ไปเลี้ยงเด็กอาหารกลางวัน โอ้ สุดยอดเลยเห็นแล้วขนลุก ตอนเด็กร้อง Happy Birthday ให้พี่ <coughs> วลีกับพี่เรวดี คุณแอน โอ้ปลื้มใจมาก เห็นแล้วขนลุกนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอะไอตัวแสบมันหลบฝนมานอนนี่แล้วครับ ฝนก็ตกรอลูกค้าโทรมาสั่งอยู่ครับนะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย